ทนายจุกครูออกมาบอกคดีพี่อ้อยนั้นผมบอกตั้มไปแล้วว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพพอประมาณทำนองว่าเรื่องนี้ทนายตั้มแพ้แน่ๆอีกวันก็ออกมาแอคท่าแอคทางกับทนายรณรงค์แก้วเพชรทำไม้ทำมือเป็นรูปกากบาทให้นักข่าวถ่ายรูปทำนองว่าเรื่องคดีฉ้อโกงทนายตั้มสิทธาพี่อ้อยจตุพรนั้นตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวนักข่าวอย่ามาถามวันต่อมาก็ออกมาไลฟ์สดนำสังคมว่ากรณีนี้ทนายตั้มมีสิทธิ์รอดเพราะคดีน่าจะขาดอายุความถัดอีกวันหนึ่งก็ออกมาพูดในรายการโทรทัศน์รายการโน้นนี้ว่าได้คุยทนายตั้มตลอดพร้อมบอกว่าทางทนายตั้มตั้งทีมกฎหมายมาสู้คดีเรียบร้อยแล้วที่พูดมานี้ไม่ได้ชี้นำสังคมนะแต่เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนเมื่อทนายเดชามาแสดงจุดยืนแสดงท่าทีชัดเจนไม่อ้างว่าจะเป็นการให้ความรู้ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่อาจรับได้อีกต่อไปผมเลยต้องเตือนสติทนายเดชาว่าคนเป็นทนายความควรเห็นใจผู้เสียหายที่ถูกกระทำมากกว่าเห็นใจคนกระทำ